เฟรมเฮ้ยเฟรมใช่ปะเนี่ย
หน้าเหมือนเฉยๆพี่ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยไม่ใช่หรอกแจ็คต้องอยู่บ้านดิ
เฮ้ยพี่เราดูหนังสือปะ
เออมามา
สวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีน้อง อ้าวอยู่นี่เหรอ
ครับ
อยากจะดูหนังสืออะไรที่แบบ แบบงามๆหน่อยมีไหม
นี่เลยพี่ ถ้าเลือกพี่ชอบเรื่องอาหารนะตัวนี้เลยพี่
อืมอันนี้อาหารนะครัวเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เออแล้วมีแบบไอ้ภาพแบบสวยๆไหมแบบ สวยๆอ่ะ
อ๋อนี่เลยพี่นี่กาแฟเลยพี่นี่แนะนำเลยอย่างสวยเลยครับ
อ๋อ อ๋อกาแฟ
ครับ
ไม่ใช่ดิมันเป็นภาพแบบว่า อาล่าอลามอะอาล่าอลามมีไหม
นี่แบบนี้เลยพี่ แบบนี้เลยครับพี่นี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ครับ
ไม่ใช่อะเนาะ ไอ้หนังสืออะไรนวลนวลมีไหมนวล
นกนางนวลเหรอพี่
ไม่ใช่นวลนางนวลนางเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีอ่ะ
มีแต่อะไร
มีแต่นกนางนวล
เออแล้วน้องมาอยู่ร้านนี้นานยัง
ผมก็มาดูหนังสือเนี่ยพี่
อ้าวเหรอ
ผมเป็น FC พี่นะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ครับ
นึกว่าเป็นพนักงานขายไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่
โอ้ย ไปร้านอื่น จะมีที่ไหนขายวะ